สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูจิรการวรอนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยข้อสอบโอเน็ตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ แปด ถึงข้อ สิบห้า ข้อที่ แปด ถ้า หนึ่ง ช้อนโต๊ะสามารถตักน้ำตาลทรายได้ สิบสองจุดห้า กรัม แล้วหากต้องการตักน้ำตาลทราย หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมใส่ภาชนะจะต้องตักทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะ สิ่งที่โจทย์ถามหาคือต้องตักทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนั้นได้ สิบสองจุดห้า กรัม แต่พอดีเรามีน้ำตาล หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ฉะนั้นนักเรียนสังเกตไหม คนละหน่วยกัน เราต้องแปลงให้เป็นหาหน่วยเดียวกัน แปลงจากกิโลกรัมให้เป็นกรัม หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม แต่ถ้า หนึ่งจุดห้า ล่ะ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม อ่า นักเรียนก็คูณด้วย หนึ่งพัน ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะคือ สิบสองจุดห้า กรัม ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย กรัมเนี่ยจะได้กี่ช้อนโต๊ะ แสดงว่าต้องเป็นวิธีอะไรคะ วิธีหาร หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย สิบสองจุดห้า ปกติการหารของเรานั้น เมื่อตัวข้างหลังเนี่ย มันเป็นทศนิยม เราต้องทำตัวเนี้ยให้เป็นจำนวนเต็ม ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนี่คูณด้วยอะไร คูณสิบ เมื่อข้างหลังคูณสิบ ข้างหน้าก็ต้องคูณสิบด้วย ตัวข้างหน้าก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่ะ ทีนี้หารตามปกติของเราเลยตั้งหาร อ่ะ ลองมาตั้งหารดูนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หารหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ใส่ศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หารสิบห้าได้ไหม ไม่ได้ใส่ศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หารหนึ่งร้อยห้าสิบได้ไหม ได้หนึ่งครั้ง อ่ะ ลบกันเหลือ ยี่สิบห้า ชักศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อะไรใกล้เคียง สองร้อยห้าสิบ สองครั้งไง ได้ สองร้อยห้าสิบ พอดี ลบกันเหลือศูนย์ชักศูนย์ ทีนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หารศูนย์ได้ไหม ไม่ได้ใส่ศูนย์ ดังนั้นคำตอบของเราคือ คือเท่าไหร่คะ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ดังนั้นจะต้องตักทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช้อนโต๊ะ อ่ะ เดี๋ยวดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อเก้า ธิดาและราตรีมีกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคนละใบ โดยกล่องของราตรีมีความกว้าง ความยาวและความสูงเป็นสองเท่าของความกว้าง ความยาวและความสูงของธิดาตามลำดับ ถ้าธิดามีปริมาตรเป็น สิบสอง ลูกบาศก์หน่วย กล่องของราตรีจะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วย ทีนี้นักเรียนต้องรู้สูตรก่อนปริมาตร ปริมาตรสูตรว่าอะไร ความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง เขาบอกแล้วว่า ปริมาตรของราตรี เป็นสองเท่า แสดงว่าราตรีต้องมีมากกว่า ธิดา อ่ะ ราตรีกับธิดา แต่โจทย์บอกใบ้มาว่าธิดามีปริมาตรเป็นสิบสองลูกบาศก์หน่วย อ่ะ สิบสอง กว้าง ถ้าสมมติกว้างเราหนึ่ง ยาวหนึ่ง สูงหนึ่ง สรุปปริมาตรของเขาได้สิบสองไหม ใช่ ตัวนี้คือกว้าง ยาว สูง แต่พอดีของราตรีเป็นสองเท่า ดังนั้นก็คือ สิบสอง คูณ กว้างคือเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ ถ้าของธิดากว้างหนึ่ง ของราตรีต้องเป็นเท่าไหร่ สองเท่า ก็คือสองคูณสองคูณสอง อ่ะ ได้เท่าไหร่ ข้างในคูณกัน สองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปด ดังนั้น สิบสองคูณแปดได้ เก้าสิบหก ดังนั้นคำตอบของกล่องราตรีมีเท่าไหร่คะ เก้าสิบหก ลูกบาศก์ หน่วย อ่า เดี๋ยวดูข้อต่อไปกัน ข้อที่สิบ มีกระดาษแข็งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่สี่รูป ประกอบด้วยขนาดหกคูณหก จำนวนสองชิ้น และขนาดสี่คูณสี่ เซนติเมตร จำนวนสองชิ้น วางทับซ้อนกันทำให้เกิดรูปหลายเหลี่ยมดังรูป ความยาวของเส้นรอบรูปหลายเหลี่ยมนี้จะมีความยาวกี่เซนติเมตร อ่ะ ค่อยขวาให้หาความยาวรอบรูปก็คือเส้นเนี้ย อ่า ตั้งแต่เส้นเนี้ย เขาอยากรู้ว่า ความยาวรอบรูปเนี่ย มีทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า สีแดงๆเส้นเนี้ย แต่เขาใบ้มาอย่างหนึ่งว่า มีรูปขนาดสี่คูณสี่ สองชนิด อ่ะ สองรูป รูปเนี้ยคือสี่คูณสี่ และรูปนี้ก็คือสี่คูณสี่ อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่า รูปนี้ก็คือสี่คูณสี่ รูปนี้คืออะไรคะ หกคูณหก อ่า รูปนี้ก็คือ หกคูณหก ทีนี้มาดูกัน เมื่อตัวนี้มันเป็นความยาวสี่คูณสี่ใช่ไหม เส้นตัวนี้ก็คือเท่าไหร่สอง เพราะตรงนี้สองแบ่งกันคือสอง อ่ะ ฝั่งนี้ยาวเท่าไหร่ล่ะสี่ฝั่งนี้ล่ะสี่ ขึ้นมาอีกเท่าไหร่สอง ตรงนี้ล่ะสองตัวนี้ล่ะสอง อ่ะตัวนี้หกคูณหกใช่ไหมฝั่งนี้คือหกฝั่งนี้คือหก ระยะห่างตัวนี้คือสามตัวนี้ก็ต้องเป็นสามด้วย ตัวนี้เป็นสองตัวนี้เป็นสาม ตัวนี้เป็นหก ตัวนี้เป็นสอง ตัวนี้ล่ะเป็นสี่ ทีนี้คือให้นักเรียนบวกกันทั้งหมดเลยนะ ถึงจะได้คำตอบ อ่ะ คำตอบของเราคือเส้น สีแดง นักเรียนต้องบวกให้หมด สองบวกสี่ บวกสี่บวกสองบวกสอง บวกสองบวกสาม บวกหกบวกสองบวกสาม บวกหก บวกสอง บวกสี่ก็จะได้คำตอบคือ ห้าสิบ หลักการมีอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูข้อต่อไปกัน ข้อที่สิบเอ็ด ข้อมูลจากศูนย์ข้อมูล อุบัติเหตุรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตเจ็ดวันอันตรายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้พิจารณาข้อมูลเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่เจ็ดในกราฟต่อไปนี้อ่ะ วันที่ในข้อใดมีจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงจากวันก่อนหน้านี้มากที่สุดก็คือ ลดลงมากที่สุดนะ อ่ะมาดูวันที่สองกับวันที่สามกัน อยากรู้ว่าวันที่สองไปวันที่สามเนี่ย ลดลงเท่าไหร่ก็คือ เอาหนึ่งร้อยสามสิบลบเก้าสิบแปดเราก็จะได้ลดลงเท่าไหร่ สามสิบสอง อ่า ตัวนี้ล่ะลดลงเท่าไหร่เก้าสิบแปด ลบแปดสิบห้า ได้เท่ากับสิบสามอ่ะตัวนี้ล่ะลดลงเท่าไหร่ แปดสิบห้าลบแปดสิบสอง ได้เท่ากับสาม ตัวนี้ล่ะจากแปดสิบสองไปเก้าสิบสี่มันมันเพิ่มขึ้นใช่ไหม ดังนั้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อ่าเพิ่มขึ้น ก็คือเก้าสิบสี่ลบแปดสิบสองได้เท่าไหร่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่สิบสอง จากตัวนี้ล่ะเก้าสิบสี่ไปหกสิบลดลงเท่าไหร่ เก้าสิบสี่ลบหกสิบลดลง สามสิบสี่อ่าลดลงตัวนี้ก็ถามว่า ตัวไหนอ่ะที่ลดลงจากวันที่ก่อนหน้านั้นมากที่สุดก็คือวันที่เท่าไหร่คะ วันที่เจ็ด เดี๋ยวดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อสิบสองนั้นเนื้อหาจะเกินหลักสูตรนิดนึงแต่คุณครูก็จะสอนไว้ให้นักเรียนรู้อ่ะข้อสิบสองสูตรในการหาทำขนมปังของเจน มีอัตราส่วนของน้ำหนักแป้ง ขนมปังต่อน้ำหนักของน้ำเป็นสิบต่อสามและอัตราส่วน ของน้ำหนัก นมรสจืดต่อน้ำหนักของน้ำเป็นแปดต่อห้าถ้าเจนใช้แป้งขนมปังห้าร้อยกรัมจะใช้นมสด จืดกี่กรัม ฉะนั้นเอานักเรียนเอาตัวนี้มาเขียนก่อน ก็คือ แป้งต่อน้ำ แป้งต่อน้ำ แป้งต่อน้ำเท่าไหร่ล่ะสิบต่อสามอ่านี่คือตัวนี้ ส่วนตัวต่อมาคืออะไรล่ะอันที่สองคือ นม ต่อน้ำ ก็คือแปดต่อห้า นักเรียนสังเกตอะไรไหม แต่ละอันมีตัวเชื่อมของเราคือน้ำ น้ำน้ำเหมือนกันแต่การที่เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างแป้งกับนม ตัวนี้ ต้องเท่ากันจะทำยังไงเท่ากันล่ะหาข้อรนอไงสามกับห้า มีไหมไม่มีดังนั้นคูณเลยคือทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่คะ ทำส่วนให้เป็น สามคูณห้าได้สิบห้าอ่าสามคูณอะไรได้สิบห้าล่ะ คูณห้าเมื่อข้างหลังคูณห้าข้างหน้าก็ต้องคูณห้าด้วยดังนั้นตัวนี้ได้ ห้าสิบ อ่า ตัวนี้เหมือนกัน ห้าคูณอะไรได้สิบห้า คูณสามไงห้าสามสิบห้าเมื่อข้างหลังคูณสามข้างหน้าคูณสามด้วยแปดสามยี่สิบสี่ นักเรียนสังเกตอะไรไหม น้ำเท่ากันแล้ว น้ำเท่ากันแล้ว เราสามารถนำมาเขียนได้เป็น แป้ง ต่อน้ำ แล้วก็ต่อนม อ่ะแป้งของเราห้าสิบน้ำเท่าไหร่ สิบห้านมเท่าไหร่ล่ะยี่สิบสี่ โอเคโจทย์บอกมาว่าถ้าใช้แป้งขนมปังห้าร้อยกรัมอ่ะอยู่ดีแป้งกลายเป็นห้าร้อยกรัมจะใช้นมจืด จะใช้นมตัวนี้เท่าไหร่ จากห้าสิบกลายมาเป็นห้า ร้อยมันเพิ่มขึ้นที่เท่าไหร่ล่ะ ห้าสิบคูณอะไรได้ห้าร้อย คูณสิบไง ดังนั้นเมื่อข้างหน้าคูณสิบข้างหลังก็ต้องคูณสิบด้วย เพิ่มเพิ่มโดยที่จำนวนเพิ่มขึ้นเท่าเท่ากันดังนั้นสองร้อยยี่สิบสี่คูณสิบได้ สองร้อยสี่สิบ ดังนั้น ก็คือ จะใช้ นม นมสด รสจืด สองร้อยสี่สิบกรัมนี่คือคำตอบค่ะ อันดับแรกก็คือ เรานำมาเขียนก่อนเรื่องอัตราส่วน อ่า มาเขียนก่อนนะ แล้วมาดูทางเชื่อมของเราที่มีตัวเชื่อมที่เหมือนกันคือน้ำกับน้ำ โดยทำตัวเนี้ยให้มันเท่ากันโดยการหา สาม กับ ห้า เนี่ยหาคอรนอ สาม กับ ห้า หาคอรนอได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นคูณเลยคือ สิบห้า ต้องทำส่วนเป็น สิบห้า สาม คูณอะไรได้ห้า อ่า สาม คูณอะไรได้ สิบห้า ก็คูณ ห้า ได้เท่ากับ สิบห้า เมื่อข้างหลังคูณ ห้า ข้างหน้าต้องคูณ ห้า ด้วย ตัวนี้ก็จะได้ ห้าสิบ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ทำน้ำให้เป็น สิบห้า ห้า คูณอะไรได้ สิบห้า คูณ สาม ไง เมื่อข้างหลังคูณ สาม ข้างหน้าก็ต้องคูณ สาม แปด สาม ยี่สิบสี่ มีค่าเท่ากัน ฉะนั้นนำมาเชื่อมก็ได้เลยก็คือได้บรรทัดนี้ เพราะน้ำตัวกลางคือได้ สิบห้า จากนั้น จากแป้ง ห้าสิบ กรัม กลายมาเป็นเป็นแป้ง ห้าร้อย กรัม ห้าสิบ คูณอะไรได้ ห้าร้อย คูณ สิบ ไง เมื่อข้างหน้าคูณ สิบ ข้างหลังก็ต้องคูณ สิบ ด้วย ดังนั้นตอบเลยนมรสจืดคือ สองร้อยสี่สิบ กรัม ข้อที่ สิบสาม แหม่มซื้อนาฬิกาโดยใช้บัตรส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้าย ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าแหม่มนำนาฬิกาไปขายต่อในราคา ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท แหม่มจะได้กำไรร้อยละเท่าไหร่ โจทย์นี้นี้มีวิธีคิด อยู่สองขั้นตอน ก็คืออันดับแรกคิดก่อนว่าเราซื้อมาในราคาเท่าไหร่ ถ้ามีบัตรลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น ให้นักเรียนตั้งเลยว่า อ่า ติดราคาไว้ หนึ่งร้อย บาท อ่า ซื้อมา เท่าไหร่ล่ะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ร้อยหนึ่งอ่ะ ลดให้ ยี่สิบ บาท ดังนั้น เขาซื้อมาในราคาเท่าไหร่คะ แปดสิบ บาท และท่าน ติดราคาไว้ หนึ่ง บาทล่ะ ก็คือ แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย แต่พอดีเขาติดไว้เท่าไหร่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ก็เป็น แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ ห้าพันสองร้อย ห้าสิบ อ่ะ ตัดกันศูนย์ ตัวนี้ตัดหมด ก็เหลือ แปด คูณ ห้าร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ สี่พันสองร้อย นี่ไง คือเงินที่เขาจ่ายซื้อนาฬิกาในงวดแรก ก็คือ สี่พันสองร้อยห้า เอ่อ สี่พันสองร้อย อีก ทีนี้นำไปขายต่อในราคา ห้าพันสองร้อย ห้าสิบ อยากรู้ว่าได้กำไรเท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะ ขายไปในราคา ห้าพัน สองร้อยห้าสิบ ลบกับ สี่พันสองร้อย นี่คือกำไรนะ ได้ หนึ่งพันห้าสิบ บาท นี่คือกำไร แต่เขาถามว่าเป็นกำไรร้อยละ อ่า กำไรร้อยละเท่าไหร่ แสดงว่า ต้องเขียนไปว่าอันดับแรกคือสิ่งที่โจทย์ถามหาไว้ด้านขวามือคือกำไรตัวแรกเป็นทุน อ่ะทุน ที่ซื้อมาครั้งแรกเท่าไหร่ สี่พันสองร้อย ขายได้กำไรเท่าไหร่ล่ะนี่ไง หนึ่งพันห้าสิบบาท ถ้าหนึ่งบาทล่ะก็คือหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ส่วนด้วย สี่พันสองร้อยแต่พอดีก็ถามหาร้อยละต้องเทียบด้วย หนึ่งร้อยก็เป็นหนึ่งพัน ห้าสิบส่วนสี่พัน สองร้อยคูณกับหนึ่งร้อย อ่ะศูนย์ตัดศูนย์ศูนย์ตัดศูนย์ทีนี้เหลือ หนึ่งพันห้าสิบ ส่วนด้วยสี่สิบสอง ทีนี้ให้นักเรียนตัดเลขเองนะคะก็จะได้มาก็คือ ยี่สิบห้า นี่คือคำตอบของเรา จะได้กำไร ร้อยละ ยี่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อสิบสี่วงกลมวงหนึ่งมีพื้นที่ สามจุดหนึ่งสี่ ตารางหน่วยถ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้าน ด้านหนึ่งยาวหนึ่งหน่วยมีเส้นรอบรูปยาวเท่ากับเส้นรอบวงกลม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีพื้นที่ กี่ตารางหน่วยอ่ะมาดูประโยคแรกก่อน เขาใบ้มาแล้ว พื้นที่ เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ตารางหน่วยฉะนั้นเราหารัศมีได้ไหมได้ สูตรพื้นที่วงกลมว่าไงล่ะอ่า พื้นที่วงกลมก็คือ พาย r ยกกำลังสองอ่า เขาบอกแล้วว่าพายมีค่าเท่าไหร่คะ สามจุดหนึ่งสี่ แต่ตัวพื้นที่ก็เป็นอะไรล่ะ สามจุดหนึ่งสี่ อ่ะพื้นที่เขาก็ใบมาอีกว่ามันคือ สามจุดหนึ่งสี่ สามจุดหนึ่งสี่ อ่ะคูณกับ r กำลังสองทีนี้รู้ไหม สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ r กำลังสองได้ สามจุดหนึ่งสี่ ดังนั้น r กำลังสองของเราคือใครล่ะ r กำลังสองของเราก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งหรือ r เดียวมีค่าเท่ากับหนึ่ง จากนั้น ถ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านหนึ่งยาวหนึ่งหน่วยอ่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านยาวยาวหนึ่งหน่วย และด้าน ตัวนี้รู้ไหมไม่รู้ให้เป็น x ไป อ่ะด้านนี้เป็นหนึ่ง และมีความยาวรอบรูป เท่ากับเส้นรอบวงแสดงว่า ตัวเนี้ยความยาวรอบวงของสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเท่ากับ เส้นรอบวงของวงกลมฉะนั้นเรามาหาพื้นที่หา รอบวงกลมกันก่อน อ่ะเส้นรอบวง เส้นรอบวงสูตรว่าไง สองพาย r สองยี่เอ่อพายมีค่าเท่าไหร่ สามจุดหนึ่งสี่ รัศมีมีค่าเท่าไหร่หนึ่ง สองคูณสามจุดหนึ่งสี่ได้เท่าไหร่คะ ได้หกจุดสองแปด หก หกจุดสองแปดตัวนี้ก็คือเส้นรอบวงแต่เขาบอกใบมาอีกว่า หกจุดสองแปด เนี่ยความยาวเส้นรอบวงอ่ะจะเท่ากับ ความยาวของ สี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้อ่ะ เรารู้แล้ว ทีนี้มาดูโฟกัสที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากันอ่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ความยาวของรอบรูป เอ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ หกจุดสองแปด อ่ะ ตัวเนี้ย หกจุดสองแปด ความยาวรอบรูปคือทุกด้านบวกกัน ก็มีหนึ่งบวก หนึ่งบวกอ่ะเขียนผิดค่ะ บวก x แล้วก็บวก x เพราะ x มีอยู่สองตัวอ่ะได้หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง x บวก x ได้ สอง x หกจุดสองแปด อ่ะอยากรู้ว่า x เดียวมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมย้ายข้างไป ตัวนี้ก็กลายเป็นลบ สี่จุดสองแปด เท่ากับ สอง x อ่ะเขียนผิดนะคะเท่ากับ สอง x x เดียวล่ะอ่าเอาไปหาร สี่จุดสองแปด หารสอง มีค่าเท่ากับ สองจุดหนึ่งสี่ ดังนั้นรู้แล้ว ตัวนี้คือ สองจุดหนึ่งสี่ ทีนี้โจทย์ถามหาพื้นที่ใช่ไหมสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าล่ะคืออะไร กว้างคูณยาว กว้างของเราคือหนึ่งยาวคือ สองจุดหนึ่งสี่ ดังนั้นได้เท่ากับ สองจุดหนึ่งสี่ นี่คือพื้นที่ คำตอบตัวนี้นะคะ ข้อ สิบห้า ข้อมูลการส่งออกของสินค้าประเภทหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งมีตลาดส่งออกที่สำคัญดังแสดงในแผนภาพวงกลม ตัวนี้นะ จีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศอื่นๆ สิบเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลข้างต้น ถ้ายอดการส่งออกของประเภท สินค้าประเภทนี้ไปยังประเทศจีนมีมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ประเทศไทยส่งออก สินค้าประเภทนี้ไปยังจีนมากกว่า ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นมูลค่ากี่ล้านบาท อ่ะ เรามาดูสองประเทศก็คือประเทศ จีนกับประเทศสหรัฐอเมริกา เรารู้แล้วว่าจีนเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่งออกเท่าไหร่ ส่งออก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท นี่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือส่งออก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท แล้วถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ถ้าเราอยากรู้อะเปอร์เซ็นต์เดียวเขาจะส่งออกเท่าไหร่ ก็คือเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทตั้ง หารด้วย สามสิบ ก็จะได้ สี่ ล้านบาท นี่คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่เขาบอกว่า สินค้าที่ส่งไปยังประเทศจีนมากกว่าสหรัฐ จีนนะมากกว่าสหรัฐ คิดเป็นมูลค่ากี่ล้านบาท อ่ะ จีนก็คือ มากกว่าเท่าไหร่ใช่ไหม จีนคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลบกับสหรัฐอเมริกา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์คะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เรารู้แล้วว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ สี่ล้านบาท อ่ะ พอดีคุณครูเขียนผิด อ่ะ สี่ล้าน บาท อ่ะ ถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณกับ สี่ ได้เท่ากับ ยี่สิบ ล้านบาท นี่ไงคือคำตอบของเราแหละ สรุปว่าจีนส่ง สินค้ามากกว่าประเทศสหรัฐ ยี่สิบ ล้านบาท ตอบ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ